สวัสดีครับวันนี้ช่องบิ๊กเข็มไลท์
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง BigKhem like
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม
วันนี้
เกมไม่ใช่เกมมือถือที่ท่านผู้ชมคิดกันอยู่นะ เป็นเกมเกมปริศนานะครับ ก็คือ เกมปริศนา แล้วช่วงนี้เราหยุดกันนะครับ หยุดเพราะว่าโรคโควิดโควิดโควิดระบาดนะครับก็เลยได้หยุดกัน
อยู่โควิด
แล้วก็มาเล่นเกมในช่วงนี้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ
เกมปริศนา
เกมปริศนา ไป ไปเลย ตะกล้องตะกล้องใบหน่อยสิ อันแรกอ่ะให้ใบหน่อยสิครับ
อ้าวมารับนี่คำใบ้ยังไม่มีเลย
ใบครับใบใบใบ
เออ
ลืมลืม
ใบหน่อยสิครับตะกล้อง
เออถ้า คุณ ตั้งรหัส
ตั้งรหัส
เข้าห้องคุณ
อืม
เออ
ตรงที่คำใบ้แรกจะอยู่ที่ รหัส
รหัส
อ๋อ
ประตูเปล่าอะไรใช่
ไปหากัน
เออ
หาเรา
หา หาเลยพี่ว่าไปห้องนอนก่อนเลยอย่างแรกห้องนอนเลยสแลชสแลชสแลชของเรา
ป่ะ ไป
ต้องอยู่ประตูห้องนอนสแลชใช่ใช่
ใช่เลย
สแลชของเรา
เจอยัง
ยังยัง มันอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเกิดประตูเข้ามาเราเปิด
นี่ไงเจอแล้ว
เอ้ยเจอ เจอแล้วปริศนา
อ่า
อ่ะ
อะไรอ่ะ ลายขอขออ่าน
ขอขอ ให้ท่านผู้ชมดูด้วยดิ
ลายแทงปริศนา นี่
โอเค
ถ้าจะวัดถ้าจะวัด ความดันต้องใช้มัน โอ้
โอเคฉันรู้แล้ว
ห้องเข็ม
ที่วัดความดันโลหิต
ที่เครื่องวัดความดันอยู่ห้องภูเข็ม รู้แล้วภูเข็มรู้เรื่องสแลชของเราได้ไงเนี่ย เวลาบอกให้ภูเข็มมาคือวัดความดัน นี่ไงเจอแล้ว เจอก่อน ขออ่านถ้าคุณถ้าคุณหิวยาคูคุณจะหาได้ที่ใดในบ้านนี้ตู้เย็นตู้เย็น
โอ้
ตู้เย็นไงตู้เย็นไงยา
ไหนวะอยาก
ยา
อยากพูด
หายเข้าบน
คุยยาคู
นู่นเข้าบน
ไหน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 โอเค
เจอแล้ว
อยู่ อยู่ข้างในตู้เย็นเลยเหรอ
วันนี้ โอ้เปียกเลย
กระดาษเปียกกระดาษเปียก
เราอ่านดิ ใช้ไปให้ไปเก็บผ้าห่มหมอนในห้องนอนให้เรียบร้อยและจะได้พบปริศนา ไม่ใช่มันหลอกใช้เก็บผ้าห่มใช้หรือเปล่าเนี่ย
หลอกใช้หรือเปล่าเนี่ย
หลอกใช้ปะนี่ เราใช้เราใช้เราใช้
เก็บผ้าห่ม
นี่ไง
ไอ้นี่
ที่จริงไม่ต้องกินเลย อะไร
อะไรเนี่ย
ปริศนาปริศนาของคุณอยู่บนโต๊ะอาหารได้หยิบคนละชิ้นนะ
เฮ้ยเก็บผ้าห่มหมดดิ แม่
เนี่ยเหรอใช้
มาไม่ต้องเก็บฮัลโหล
เออ
เอ้ยเก็บผ้าห่มก่อน
เออ อันนี้ห้องนอนเด็กๆครับตื่นขึ้นมานี่ไม่เก็บผ้าห่มเลยครับ
เออ เออ
วันนี้ปริศนาต้อง ต้องให้มาเก็บผ้าห่มก่อน
ตื่นปุ๊บวิ่งเลย
เออ
เสร็จแล้วบุเข็ม ชักกันเนี่ย
หมอนนะเก็บยังนี่ยังหมุนติ้วติ้วอยู่นี่นั่นนั่นนั่น
เรียบร้อยยัง
โอเคของเราเรียบร้อยแล้วผมอ่ะ
โอ้ย
อ่าอ่าอ่า โอเคอันนี้ช่วยกันดิ
โอ้ย โอ้ยให้พี่ทำเอง
เก็บคำปริศนาไว้
อ่ะพี่ถือข้างนี้นะ
ไม่ไม่พี่ทำเองคนเดียว
ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวเราไปหาตรงโต๊ะกินข้าวหยิบคนละสามเอ้ยหยิบคนละหนึ่งชิ้น
อืม
อะไรคือหยิบคนละ ก็เขาบอกว่าปริศนาของคุณอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วหยิบคนละหนึ่งละชิ้นนะ
อย่าพึ่ง
มันมี มันมีสี่จุดแล้วมันแล้วมันจะมีอีกได้ไงล่ะโปเกม
เอาไม่รู้อะ
หนึ่งสองสามสี่
สียัง
สี่แล้วอ่ะ
เออ
หลอกใช้
เป็นไงเป็นไง
หยิบคนละหนึ่งชิ้นเหรอ
อาหาร
หาง่ายไปได้
นี่ก็อาหารของพวกเรา
หยิบคนละหนึ่งชิ้น ไหน
เอาละครับคราวนี้ปริศนาหาเจอไหมที่โต๊ะอาหาร
หนึ่งชิ้นยังไม่เจอเลย
ฮะ
บ้านช่องของพวกเรา ไหนนี่
เจอแล้ว
ไหนโอเคเราหนึ่งชิ้น
ขอ
คนละหนึ่งชิ้นหรือจะเอาสองชิ้นก็ได้
อันสองชิ้น
เฮ้ยสอง
อ่า
ขอเลยเอ้า เอาคนละสองชิ้น
โอเค
เปิดนะ
อ่าเปิดที่เปิดทีละคน
พี่เปิดก่อน พี่เปิดแล้ว
ไอ้เนี่ยปะ
ท่องศัพท์กลัว กับกลายกล้า อะไรเนี่ย กล้าหาญกลาง แล้วก็ ท่องได้แล้ว อะไรเนี่ย อะไร อ่านไม่ออก
ไหนไหน
ใคร อะไรอ่ะเหมือนมันเหมือนมันเหมือนในมวนพอพาน
คุณย่า อย่าถ่ายนะคุณย่าเนี่ย
ท่องศัพท์กลัวกลับกลายกล้ากล้าหาญกลางท่องได้แล้วให้รายงานตัวกับคุณย่า
โอเค
แต่เราต้องรายงานกับเราต้องรายงานกับคุณปู่
เอาเอาไปท่อเอาอีกอันหนึ่งที่เปิดที่หยิบไปคนละสองแผ่นแล้วนี่
ขอ ขอขอขอไปดาบ้าง
ที่แรกนึกว่าของ
เอา
ท่องคำศัพท์หนึ่งกะปิสองก็ก่ออิฐสองสามกองกลางสี่กว้างขวางห้ากลิ่นท่องได้แล้วให้รายงานตัวกับคุณปู่
โอ้ หยิบคนละหนึ่งอัน
เออทำไมหยิบคนละหนึ่งอันหยิบคนละสองไปแล้วอย่าโกงที่
กับคุณปู่ คุณ
คุณ
อ้าว
โอ้ของฉันยากสุดเลยฮัลโหล
ทำไมทำไมของประดับต้องรายงานตัวแต่ คุณพี่ต้องรายงานตัวกับคนย่า
ไม่รู้ เดี๋ยวจะมันจะมีปริศนาต่ออีกอะ
กลัว กลับกาย
ท่องสามหนึ่งรับประทานสองประทานสามอะไรวะราศี
นี่เดีย ราศี ท่องได้แล้วให้รายงานตัวกับคุณย่าของเราอีกอันนึงคือ
ราศี โอเค เออนี่ง่ายง่ายง่าย
ท่องศัพท์ระมัดระวังรัฐบาล รัฐบาล
โอเคมันท่องได้แล้วครับคุณย่า
ราพึ่ง รังรำพึ่งรำพึ่งพูดผิดท่องได้แล้วให้รายงานกับคุณ
อ้าวให้เวลา
มันท่องได้แล้วอ่ะ
ให้เวลาไปท่อง
มันท่องได้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ยถ้าพลาดนี่เจอหนักนะ
อ๋อเหรอ
เออ
จะหนังได้อีกอ่ะ
ไอ้ของใคร
ฮะ
จะหนังได้อีก
อ่ะใครอ่ะพี่ว่าแล้วไป
ใช่มันจะมีปริศนาต่อไปไงของพี่วานไง
ไม่เอาอัน
ฟัง
ไม่ไม่พี่วานเอาไปที่หยิบแล้วก็จะไกลกล้าหน่อย
ตะก็
อ๋อ
อ่าไปให้เวลาอย่าให้พลาดตัวสะกดกาลัน
ที่แรกรู้ของดีใบพัน นี่แท้คำศัพท์
นะ กลัวแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่กลัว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 
อ้าว
เธอ
อ่าอย่าให้พลาดนะอย่าให้พลาดนะ
นี่รังสรรค์ นี่อะไรเนี่ย ราชการ พี่เหมือนพี่เคยท่องที่โรงเรียนมาก่อน
ฉัน ฉันต้องเริ่มฉันต้องเริ่มท่องอันนี้ก่อนเพราะมันง่าย
อันไหนก็ได้
ของประดาวง่ายหมดเลย
เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ของฉันมันเยอะ แต่ว่า
สำหรับทุกคนของประดาวมันยากใช่ไหมล่ะ
มันมันก็ไม่ได้ยากนะ
นั่งดิ นะท่องเรียงรายเออก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
ตัวที่เรียงราย
ระเบียบรังกลัวกรอไม่หันกาดบอกลัว ปรับกลายกรอไม่อ่ะ กรอไม่หันกาดบอกกับกรออายอกลายกับกลาย กล้า กรออากลายไม่โทกล้า กล้าหาญกรออากลายไม่โทกล้าหออายอหารยอหญิง
อืม
กลาง กรออางอกลางอ่ะ
เนี่ยคนนี้ซ้อมให้ยังไงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวช่วย
อืม
เอาเลยมา อ่ะไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ รับประทาน
รออับรับปรออัประทอนทานสับ
ประธาน
ปรอะประทอทงสระอานอหนูทาน
ราชสีห์
รออาชราชสสออีสีอีหอหีบกลัน
ถูกต้อง
ซ้อมฤาษีเหรอ
อืม
รออาชอราช
อะไรซอเสือซอเสือ
เออก็บอก
เสือสระอี
ก็บอกอย่างนั้นสิ
โอเค
อ่ะพี่ชาท่องให้
เออ
ทงใช่ปะ
ประดาบ้าง
ได้ มา
มันท่องได้แล้วอ่ะ
ระมัดระวัง
รอไม่หันรออะระมอไม่หันอากาศดอบัด
ไม่ไม่คิดเลยว่ามันจะ easy ขนาดนี้
ระมัด รออะระโบไม่หันอากาศงอวัง
รัฐบาล
พี่ไปท่องก่อนนะบาย
อย่าเพิ่ง
เอา
อะไรดอเลย
มันท่องได้แล้วอ่ะ
รัฐบาล
ยังไม่ครบเวลา
มันก็มัน easy easy รอไม่หันอากาศ
เอาละ
ทำเอฟเฟกต์ทำเอฟเฟกต์เองเลยฮัลโหลขอดูหน่อย
เออเอกภาษาไทยตายเอง
ฮ่าฮ่า
มีท่องได้แล้วนะช้าง
ขอถามเลย easy มากเลย แล้วก็ท่องได้ห้าคำกับสามคำรวมกันเป็นแปดคำท่องได้แล้ว easy ท่านผู้ชมดูเลย
ได้เหมือนกัน แต่เอาใหม่ ได้ได้ได้
รอไม่หันอากาศ
ระมัดระวัง
รออะระมอไม่หันอากาศดอมัดรออะระบอแผ่นอากาศรอวัง
easy มาก รัฐบาล
รอแผ่นอากาศทอฐาน
easy มากท่านผู้ชม ถูก
กระ
easy โคตร
ท่องรัฐบาลใช่ไหม บออาราบาล
เออ ถูก ลาพึง
ฮะ
ก็มันเขียนลา ลำพึงลำพึง
ลำพึง รอแผ่นอากาศเนาะงอรอแผ่นอากาศ สระอา พออึกงอพึง
รออำลำไม่ใช่เหรอ
รออำรำ
รำพึง
รอไม่รอไม่หันอากาศสระอาคืออะไรครับ รอรออำรำ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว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 ตอนนี้มันคุณปีไม่ใช่เหรอ ลืมใส่สระอูบะนี่
คุณเป็น
อ๋อ
ต่อไปเป็นการรายงาน
เย้
รายงานสิ
หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไป
เอามา
ไปเอาก่อน
ที่แบบเป็นอะไรกันกับเยนาง
อ่า อ่าตอนนี้คุณได้ท่องศัพท์นะ
เดี๋ยวรอ อืม
ได้ท่องศัพท์พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
กดไปเยอะ
คำที่หนึ่งกะปิ
เกาะอากาศปออีปี
คำที่สองกออิด
กออกอเอ้ยกออกอเมกอออีทอฐาน
กออิดทออิดอ้าวกองกลาง
กกลองก
กอง
ก
กองกลาง
องอกองกอรออางอกลาง
รออะไร
รอลือไอ้รอลิง
เออเกลือ
เกียบเกียบ
รอเรือ เอ้ยลอลิง
สี่กว้างขวาง
กวงอกวางไม่ถูกกว้างขอวอางอขวาง
ห้ากลิ่น
กรออินอกินไม่เอกกลิ่น
รออะไร
ลอลิง
นออะไร
นอหนู
โอเค ผ่านใบนี้ผ่าน
เยี่ยม
อ้าว
เอาไป
ศัพท์ไม่ใช่ของใครของเราที่
เฮ้ย อ๋อ
อ้าวใบต่อไปท่องศัพท์ ระมัดระวัง
รออะระมอไม่เห็นอากาศดอมัดรออะระวอไม่เห็นอากาศงอวัง
อ้าว
รอเรือทางนั้น
รอเรืออ้าวรัฐบาล
รอไม่เห็นอากาศ เอ็นะทอฐาน
ทอถา
บออารอบาน
บอรออะไร
ลอลิง
รำพึง
รอไม่เห็นอากาศเอ้ย เอ้ยรออัมรำพออึกอพึงพอผ่าน
รออะไร
เออรอเรือ
รอเรือพออะไร
พอ ผ่าน
พอพาน เกือบตายอ้าวผ่าน
เกือบพูดพอสำเภาเลย
อ่ามาปุ๊บ
นี่
อันเนี้ยเมื่อเมื่อคุณผ่านคุณได้จับ
อ้าวพี่ช้างไปไหนหรอ
ปริศนาอันแรก
สอนเร็ว
เนี่ยจับปริศนาอันแรก ในสามอัน
ถามอะไรเหรอ
ไม่ใช่อันอันใหญ่สิไม่ใช่อันเล็กอันใหญ่โอเค
อ๋อ จะไปหาพี่ช้างก่
เอาปริศนามาอ่านที่ได้รับปริศนาไปแล้วเอามาอ่านอันจับไปเมื่อกี้เอามาเปิดอ่านตรงนี้
อันนี้ อันนี้เอาเลยอันนี้
เอามาเปิดอ่านตรงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาให้ประดาว
อันนี้ของ พี่ฮะไปได้ปริศนาอันใหม่แล้ว
มาที่เอามาเปิดอ่าน เอามาเปิดอ่านตรงนี้นี่รับปริศนาไปแล้วเอามาเปิดอ่าน
แจะ
เอาเอาเปิดอ่านเอาอ่าน
เอ้ย
ปริศนา
โอ้ยกระดาษนี่ก็ม้วนเหลือเกิน กระดาษม้วน
มันปริศนาของแต่ละคนเหรอ
อ่า
ให้ไปดูว่าในแผนที่ในห้องนอนของคุณประเทศอียิปต์อยู่ใน ทวีปอะไรเมืองหลวงชื่อว่าอะไรถ้ารู้แล้วรายการที่ตัวที่คุณปลูกและ
ยากว่ะ
เป็นไง พร้อมยังมาใคร
เอ้าพี่วาน
ตอนนี้ใครจะ
ใช้ยาทั้งสองอันเลย
มันของช้างไง
เอ่อของย่า พี่วานรายงานกับใคร
รายงานทั้งปูเข็มทั้งยายนางเลย
เอามาที่ใครรายงานกับปู่มา
ปวนทั้งปูเข็มทั้งยายนาง
เออแล้วก็รายงานกับปู่ก็ไปรายงานที่ตอนนี้พร้อมแล้ว
โอเค อ่ะของปูเข็ม
เออเข้ามาตรงนี้ใกล้
ค่อยค่อยท่องเดี๋ยวค่อยไปทำปริศนาพร้อมกันแล้วกัน
ๆเออได้ <laughs> ผมไม่กล้าขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวสิพี่วานเข้ามาใกล้ๆดิ
ลิง
อ่าคุณได้ท่องศัพท์สามคำนะ
อือฮึ
คำแรกคำว่าระเบียบ
รออะระเอบออียวอเบียบรอเรือ
เรือคำที่สองรังสรรค์
รอไม่หาอากาศงอรังสอรอรอคอการัน
สออะไร
รอเรือ สอสาราเอ้ย สอ สอ
สออะไร
สอเสือ
โอเค
เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้
เกือบตาย
เกือบได้
เกือบ
คำที่สามรัชการ
รอไม่หาอากาศชอรัดกออารอ เอ้ย ทำไมรอไม่หาอากาศชอรัดกออายอการ
กอายอการ
ยออะไร
คุณท่องผิด คุณโดนปรับสองคำ
เอาคำว่าอะไรอ่ะ
ราชการ
คำว่าราชการกับ
ไม่ก็เดี๋ยวจะให้คำใหม่คุณรอก่อนยังไม่ได้ปริศนาต่อไป มาใครรายงานกับย่า
เดี๋ยวเรือบอลกับเย่นางอีกคนนึงบอล
ช้างช้างช้าง
อ่า
ช้างกระยาช้างกระยา
กับเย่นางอีกอันนึง
ย่ามาตรงนี้ย่ามานั่งตรงนี้
ฟิง
อันนี้มันไม่ต้องท่องแล้วเหรอ
ท่องเดี๋ยวจะให้อีกเพิ่มอีกสองคำโดนปรับราชการ ราชการเนี่ยเอาให้แม่นๆอ่าย่ามานั่ง อ่าเดี๋ยวจะหาคำใหม่ให้เอามา
อ่าท่องศัพท์เด็กชายเจอะไรทัดทองผาย
ทัดทัดทัด
อ่า
อืมเย่นี่
กล้วยอ้อย
กลวยกลวยไม่โทกล้วยออยออยไม่โทอ้อย
รอรออะไร
ลอลิง
ไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งเขา
ลิง
กองหนัง
กลองอกลองหอนออะงอหนังลอลิงนะครับ
กร
กลอนอกลอน
กล่อม
กลอมกลอมเมฆกล่อม
พี่ว่าก็ทำ
กล่อมเวลาโอ้
ฮะ
กล่อมเกลา
กล่อมกาเกลา
กล่อมเกลา
กลอมกลอมเมฆกล่อม เอ๊ะ กลอเอาเกลา
นี่ก็อะไร ถูกต้อง
ฮะ
ท่องใหม่สิกล่อมเกลา
กลอมกลอไม่กล่อม กลอเอาเกลา
ไม่ถูก
มันต้อง
เกลาสระเอ
สระ สระเอ
ช้างไม่ได้ ไม่ได้แล้วช้าง
อืมมันไม่ได้นะกล่อมเกลานะเกลา
มันต้องเอกลออา
อืม
อ่าช้างกับพี่
มันก็สระเอาไม่ใช่เหรอ
สระเอาอยู่แต่มันพูดไม่หมดไง
เอาให้แก้ตัวใหม่ทีนึง
เอาแก้เอาเอาใหม่อ่ะ
งั้นก็สระ
เอาเอาท่องใหม่ท่องกล่อมเกลา
อย่าเถียงอย่าเถียงถ้าผิดครั้งนี้ก็คือแก้ตัว
กล่อมเกลา
เหมือนพี่วานให้แก้ตัวไปสองครั้ง
โอ้ยช่วยเหรอท่องไปเถอะ
ท่องนิดเดียวเอาเอกอรอ
อ่าพี่วานปาดาวไม่ผิดปาดาวขึ้นไปหาปริศนาต่อได้เลย
อา
ฉันก็เอาฉันก็จะพูดอย่างนั้นแหละ
พี่วาน
ก็คือสระเอาไม่ใช่เหรอครับ
นี่สามคำนี้โดนปรับ
สระเอาอยู่ก็ต้องพูดว่า
มีภาษาอังกฤษอีกเหรอ
อ่ามาที่
กอรอ
ปริศนาก็จะให้นี่
อาเกลานะสระเอา
ฉันยังไม่รู้อ่ะเอาใหม่ได้ไหม
อ่ะ
แต่ความจริงฉันก็รู้นะกล่อมเกลากลอเอามากล่อมไม่กล่อม สระเอกอไก่รอเรือสระอา
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค อืมได้แล้ว ให้ต่อ
แต่บอลมีของยายนายอันหนึ่งอะนะ
ต้องสับ รับประทาน
รอ รออะบอรับปรออะประทออานอทาน
รออะบอ
ถูกต้องแล้ว
ประธาน
ปรออะประทออานอทานทอทงนะครับ
ราชสีห์
รออาชราชสออีสีหอหีบกลันสอเสือนะครับ
หอหีบก็ลัน
ถูกต้อง
ถูกต้องผ่านไหม
ผ่าน
ถ้าผ่านให้จับปริศนายาวๆนั่นไปหนึ่งอันแล้วให้อ่านโชว์ตรงนี้ด้วย
อะไรก็ได้
อันเล็กๆ
อันยาว
อันใหญ่
อันยาวคนละอัน
อันยาวคนละอัน
พี่ดูนี่
อันใหญ่ให้ขอดูหน่อย
ไม่มาอ่านตรงนี้สิ มันไม่ได้เข้าเออ
ดูกล้องหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยชอบขันตลอด
อ่าดูได้ไม่เป็นไร
ให้ไปดูแผนที่ในห้องนอนของคุณว่า
ประเทศเปรูอยู่ในทวีปอะไรเมืองหลวงชื่อว่าอะไร รู้นะที่คุณปู่ไปถูกไปแล้วก็ได้แบบพี่ช้างแหละ
โอ้ ประดาว
ของใครนี่ยังนี่
ใช่
เอาจริงๆนะเปรูมันยากกว่าอียิปต์อีกนะอยากจับ
มา
เวลาคือ
มา
ประเทศอียิปต์อยู่ในทวีปเมืองหลวง
พี่หวานถ้าพร้อมมา
ราชการ
ของพี่ยังกอรอ
เปรู
เดี๋ยวราชการไม่มี
ไม่มีเอา
ไม่ไม่พี่วาน นี่เนี่ยเนี่ยอ่านอ่านของพี่วานหมดเลยใช่ไหม
กลัว
กอรอไม่หานอากาศวอกลัว
กับกาย
กอรอไม่หานอากาศบอกกับกอรออายอกลาย
กล้า
กอรออากลาไม่โทกล้า
กล้าหาญ
กอรออากลาไม่โทกล้าหออายอหาร
ยออะไร
ยอหญิง
กลาง
กอรออางอกลาง
เยี่ยม มาจับ
ไม่ยังยังอันนี้ยังยังแก้อีก
เออราชการเอามา
อ่าจะแก้กับย่าหรือแก้กับปู
มามาเลย มา
ท่องก่อน
เดี๋ยวยังท่องก่อนใจเย็น อ่าอันนี้พี่บานมาแก้นะได้ซ่อม คำเดิมราชการ
รอแม่หันอากาศชอรัดกออารอการราชการ
รออะไร
รอลิง
อ่าอันนี้คำที่ถูกปรับ forget
F O R G E T
อ่า enough
E N O U G H
โอเคเยี่ยมถูกต้องอ่าจับปริศนาใหม่ต่อแล้วมาอ่านตรงนี้ด้วยปริศนาใหม่อ่ะ
เอิ่ม ให้ดูแผนที่ในห้องนอนของคุณว่าประเทศเดนมาร์กอยู่ในทวีปอะไร เมืองหลวงชื่ออะไร เออ นี่มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
ถ้า
โอ้ เขียนไม่สวยเลย ถ้ารู้แล้วรายงานที่ตัวคุณปู่
แล้วปลาดาวถูกไหมครับ
ฮะไม่รู้ยังไม่ได้ตอบ
ก็พวกเห็นไม่ตอบอะ
ยัง
เปรูรายา ปักกิ่ง
ปะดาวปะดาวเจอยังอ่ะ
มองโก เจอแล้ว
ไหนเปรูประเทศอะไร
พี่ได้ประเทศเดนมาร์กอะอียิปต์เมืองหลวงเมืองหลวง ไคโร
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 โอ
ทวีปแอฟริกา
โอเคอ้าวช้างตอบไปยังได้ยัง
พี่ยังหาประเทศไม่เจอเลย
ฮะ
ยังหาประเทศ
ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศเปรู
เอาละสิแถวนี้เห็นไหม
เปรูมันโคตรยากเลย
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วยหาพี่ช้างก่อนได้ได้ได้
เออเอาช่วยกันได้ช่วยกันได้
เดี๋ยวก่อนพี่ช้างมาช่วยหา
ช้างช่วยไปดาวจนไปดาวได้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
ประเทศเปรูอาจจะไม่ได้อยู่ในทวีปนี้ก็ได้นะ
ช้างบอกหมดเลย
อะไรนะ
เป
มีนี่แหละแผนที่โลกอยู่ในโลกใบนี้แหละ
ใช่
งั้นงั้นก็แสดงว่านี่อยู่ในทวีปเอเชียสิ
ไม่รู้อ่ะทวีปอะไรก็ต้องหาล่ะคราวนี้โอ้โห
เนี่ยเอเชียแอฟริกา เปเปรู
ยุงยุงยุง
บอกเลยว่าเปเปรูมันยากมากเลยจริงๆนะ
เออ พี่หาเดนมาร์ก
อ่า
มีการใบ้ไหม
ไม่ยากไม่ยากเปรูเนี่ย ไม่ยาก
ใหญ่หรือเล็กครับ
โอ้โหประเทศยาวๆนะเปรูอ่ะ
ยาวยาว
ยาวๆเลยประเทศเออ
เอายาวยาวเปรูยาวยาว
นั่นมันซาอุดิอาระเบีย
เออทวีปยาวๆด้วย
ทวีปยาวยาวนี่ไงทวีปยาวยาว
เออเอาหา
นี่ปะ นี่มันนอร์เวย์
ทวีปยาวยาวอันยาวยาว
ช้างชื่อทวีปทวีปอะไรนะทวีปเปเปเดนมาร์กพี่ช้างประเทศอะไรนะของพี่ช้างประเทศอะไรนะ
เปร
เป
ู
รูประเทศยาวๆเด่นเคี้ยวหมา
ของพี่เดนมาร์กของพี่เดนมาร์ก เปรู
อ่า
อเด่นเคี้ยวหมา
ตั้งใจหาแล้วชี้ดิ
มันไม่ใช่เดนมาร์กเดนมาร์ก
ไล่ไปเรื่อยๆมันต้องมี
ประเทศเขียวหมาก
โอ้ไม่ได้มั่วนะของประดาวทำไมมันเจอล่ะเมื่อกี้
เดนมาร์ก
ช้างช้างช้างบอกเองเลย
มา ประดาวหาประเทศอียิปต์อยู่ตรงเนี้ย
อืม
มาหาอะไรจริงๆไปรู้นะว่าว่ามันอยู่ในทวีปทวีปแอฟริกามันก็หาอยู่มันจำได้
ส่วน
เอาเงี้ยนี่แหละมันอยู่ในแผ่นเนี้ยแผ่นกระดาษแผ่นเนี้ยไม่มีมั่ว เอาหานะ
หาประเทศเปรู
เดี๋ยวจะไปรอคำตอบอยู่ข้างล่างโอเคไหม
กับเดนมาร์ก
ครับอียิปต์อียิปต์ฉันบอกอียิปต์ฉันบอกประดาวเองบอกแค่ทั้งหมดใช่ป่ะประดาว
อ่ะฮะ
โอเคไป
เดี๋ยวหาเปรูกับ
เปรูครับเปรู
เดนมาร์ก ต้องหาประเทศยาวๆที่ว่าจะตรงเนี่ยเดนมาร์ก
อืม นี่แหละลูกโลกมันก็เป็นเหมือนกับแผ่นนั้นน่ะ
เดนมาร์ก
นี่ไงพี่เจอแล้วเดนมาร์ก
ไหน
เออ
ของพี่
เปรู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 
เอาหาเปรูสิ
นะครับคุณมันสายปี
อ่ามีอุปกรณ์ให้หาเพียบเลยอ่ะ
สายเป
ย์นะครับแต่ว่าเงินมันรู
มันมีประเทศปะมันมีประเทศมาลีด้วย
เห็นไหมเคยได้ยินไหมล่ะชื่อประเทศแบบนั้นอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
เออ
ประเทศมาลีด้วยนะ
เออ
มีประเทศมาลีด้วยนะ
เออ
เปรูอยู่ไหน
เอาหาสิเปรู
บอกทวีปหน่อย
พี่ว่าหมุนแรงไปแล้วนะ
บอกทวีปในบัวเข็มหรือบอกสีก็ได้
เฮ้ยก็บอกทวีปมันก็รู้แล้วนี่
บอกบอกบอกยังไม่ดูจริงๆเปรูเนี่ย
ทวีปทางซ้ายมือในแผ่นใหญ่อ่ะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
อ่าตรงนี้ซ้ายมือในแผ่นใหญ่
ซ้ายมือ เปลี่ยนเครื่องซ้ายมือ
ของช้างชื่ออะไรนะ
เปรูบอเอเปรออูรู เปรู ทวีปทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือมันก็มียุโรปแถวๆตรงนี้แล้วก็พวก
นี่ไง
ไหนไหนไหนอันนี้ไงเปรูประเทศยาวๆ
โอ้ประดาวมันเจ๋งเว้ย เอาหาหาเมืองหลวงดิ
ได้
แล้วลงมาตอบ
เมืองหลวงไม่คืออาเบรา อาเบราทวีปเอเชีย
เมืองหลวงทางมา เมืองหลวง
เมืองหลวงคือเอเอบาราเอบาราก็คือเมืองทวีปก็คือทวีปเอเชีย
ทวีปแอฟริกาใต้
ทวีปเอเชีย
ไหน
เอเชียตะวันออก
นี่เปรูอยู่ตรงนี้
เปรูอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
เมือง
จาม
เมืองหลวงชื่อว่า
เมืองหลวงชื่อว่าลิมมา
อ่าถูกต้องเมืองหลวงชื่อลิมา
ลิมมา
ประเทศเปรูอยู่อเมริกาใต้
ใช่
ไปเดาหาให้
อ้าวเดนมาร์กก็ตอบกันไง
แต่ว่าเดนมาร์กขอหาก่อนนะ
อ้าวเดนมาร์กก็เมืองหลวงชื่อหาช่วยกันเร็ว
เมืองหลวงชื่อ เมืองหลวงชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะหลบหน่อย
ช่างช่างหาเองแดนลิน
ไม่ใช่มันเดนมาร์กล่ะ
ไหนขอดูหน่อยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จะให้ช่วยไหม
ไหนเดนมาร์ก
ไหนเดนมาร์กอยู่ดิเมืองหลวงคืออา
อาเบรา
อาเบราแต่ว่าทวีปอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทวีปทวีปเอเชีย
ช่างขอดูหน่อยเมืองหลวงเมืองหลวงชื่ออะไรวะ ส่วนใหญ่เมืองหลวงมันจะชื่อชื่อมันเป็นสีแดงนะ
เนี่ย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 อาเบรา แต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ทวีปอะไร
ไม่ใช่
ทวีปเอเชียตะวันเลย
เออเนี่ยอยู่ยุโรปนี่อยู่ยุโรป
ใช่ทวีปเออยุโรป
แล้วแล้วเมืองหลวงมัน
ทวีปยุโรปเหรอ ทวีปยุโรป
อีกอย่างนะเมือง
เมืองหลวงคืออาเบรา ทวีปยุโรปครับผม เมืองหลวงคืออาเบราทวีปยุโรป
จริงเหรอ เมืองหลวงมันจะเป็นสีพวกดาวแล้วแล้วสีแดงมันจะเป็นไหนเนี่ย
ไหนนะ
รัสรัสเซียไม่ต้องคิด มอสโกชัวร์
แล้วก็ เมืองหลวงคืออาเบรา แล้วก็ทวีปอะไรนะทั้ง
ยุโรป
ยุโรปทวีปครับ
อืม
ทวีปยุโรปแล้วก็เมืองหลวงคืออาเบรา
จริงเหรอ
ใช่
เมืองหลวงไม่จริงนะ
เพราะมันเขียนดังนั้น
เออช้างช้างเชื่อไหมว่าอาเบลาเป็นเมืองหลวง
ไม่เชื่อ
เออก็ไม่ผมก็บอกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
เออ หาใหม่ แล้วค่อยมาตอบอะไรนะ
ไม่รู้เลย
เออ จะตอบอะไรโคเปนเฮเกนหรืออะไรอ่ะ
โคเปนเฮเกน
ปะดาว่าปะดาว่า
เพราะโคเปนเฮเกนมีความแน่นอนกว่า
ทวีป
ทวีปยุโรปพี่
ยุโรปครับ
อ่า
ถูกไหมอ่ะ
อันนี้ใครช่วยอ่ะ
ช้างช่วย
เออถูกต้อง
แล้วเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเจอเอง
ถูกทั้งสามเอามามายืนเรียงแถวแล้วตอบ เอาพี่วาน
ขอหาเพื่อนลืมละเออ
เดนมาร์ก อ่า
ลืมละคิด
ยังไม่ตอบให้มันเป็น
ดูใหม่กัน ไคโร โอ้
อ่าประดาวมาตอบมายืนเรียงแถว
อยู่ไหนอะเดนมาร์กหาย
เออทวีปแอฟริกาเมืองหลวงไคโร
ไคโรประเทศอียิปต์
ไคโรเห็นไปทอด
อ้าวช้าง
ทอดหารมา
เปรู
ประเทศเปร
โคูเปน
ทวีป
เฮเกน
ทวีปแอฟริกาใต้
ช่วยพี่หน่อย
แอฟริกาใต้เชียวเหรอ
เดี๋ยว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 ยัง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 ไม่ตอบยังไม่ตอบ
มันบอกคือโฮโฮเปนเฮเกน
มันแอฟ แอฟริกาอะไรวะมันแอฟริกาตอนกลางเปล่า
ของพี่ของพี่ของพี่คืออะไรนะ ของพี่ทวีปเลยนะ
ทวีปยุโรป
ทวีปยุโรป
ของฉันแอฟริกาตอนกลางหรือเปล่า
ฮะ
ทวีปยุโรป
แอฟริกาตอนกลางหรือเปล่า
แอฟริกาอะไรหรือดูไปดูทวีปที่แอฟริกาจริงหรือเปล่า
ทวีป ยุทวีป ทวีปยุโรป
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เมืองหลวงคือโอเปนเฮเกน
เอออเมริกา
เออ
โอเคครับของเมื่อวานคือทวีปยุโรปเมืองหลวงคือโฮเปนเฮเกน
ทวีป ทวีป
โคเปนเฮเกน
โคเปนเฮเกนนั่นแหละก็มัน
ประเทศอะไร
ประเทศเดนมาร์ก
อ่าช้างอ่ะ ประเทศเปร
ประเทศเปรูอยู่แอฟริกาใต้เมืองหลวงชื่อลิมมาลิมมา
ู แอฟริกาใต้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แอฟริกาเลยเหรอ
อเมริกาใต้อเมริกาใต้
โอเค อเมริกาใต้
แอฟริกา
อ่าฟังมาสรุป
โอเค
ในแผนที่ อียิปต์ อยู่ทวีป
อียิปต์ อียิปต์
มันจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันไง
ดาวทวีปอียิปต์อยู่ทวีป ทวีป แอฟริกา
อ่าแอฟริกาเมืองหลวงชื่อ
เมืองหลวงชื่อ ไคโร
ถูกต้องอ้าวพี่วานเดนมาร์ก
ของประวันประเทศเดนมาร์กเมืองหลวงคือโฮโฮเปนเฮเกน
อ่าช้าง <coughs> อยู่ทวีปอะไร
ทวีป ยุโรปครับ
อ่า
ของช้างอยู่ทวีปอเมริกาใต้เมืองหลวงชื่อว่าลิมมา
ลิมา
ประเทศเปรู
โอเคถูกต้อง ไปรับปริศนาต่อไป อ่ารับปริศนาต่อไปอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดพร้อมกันไปยืนเรียงแถวเปิดพร้อมกัน
ทำแบบนี้กันเลยวันนี้เลย
อ่ะ
กำลังเกือบจะเปิดมาเข็มพูดก่อน
โอ้โหยืนเรียงแถวหันหน้ามา เอาเปิดปริศนาต่อไป
ปริศนา
อะไรอ่ะ
ปริศนาอันเล็กน้อย
ของพี่เขียนว่า you have free time you have free time to
Have free time to สิบสอง
ถึงถึงเที่ยง
ศูนย์ศูนย์แล้วก็เหมือนกัน
ฟรีฟรีเฮ้ยเฮ้ย free time เล่นเกมเย้
เย้ เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคไหม
โอเค
เฮ้ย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 
เล่นเกมได้ถึงเที่ยง ไปแล้ว
โอเค
เออ
ขอบคุณคร
เออเออัเอา
บ
โอ้มีขอบคุณด้วย
เอาเอา เอาเอาเอา
อะไร
ได้ free time free time